สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องสาวยู้บ้านนา channel คือเก่าเนาะ อยู่ที่ท่ามกลางบรรยากาศ ความสวยสดงดงามธรรมชาติอยู่ที่วังห้วย อีเลิงท่านผู้ชมเอ้ย มาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติชาวบ้านเขาเจ้าใส่หมองหาปูหาปลานำกันเนาะ เจ้าใส่หมองท่านผู้ชม เขาเจ้าเฮ็ดอันบ่อนไว้ปลาบ่อนให้ปลามาอยู่ เขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเบิ่งก่อนเบิ่งนำกันนี่ล่ะ เขาเจ้าเอายั้งมองข้ามแล้วเขาเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด ตีบ่ตีน้ำให้ปลา ให้ปลาเข้ามองบ่ มาเบิ่งนำกันเนาะ เป็นสายน้ำที่ ชาวบ้านพากันใช้ แล้วก็พากัน หาปูหาปลาอยู่นี่ สิเอาหุ้มบ่ ยันว่าเอาหุ้มสิดอก เขากัดมองไว้ท่านผู้ชมเตรียมเบิ่ง บรรยากาศก็งามหลายขนาดเลย เขาใส่มองไว้ท่านผู้ชมเลย ปะไว้แล้วเขาก็เลาะหา ถ้ามีปลาต่ำถือมันก็ถือมอง ทางเทิงเด็กๆก็พากันเตะกระต๊อ เริ่มเห็นปลาบอนละ เพราะว่าตอนนี้มันเป็น ตอนบ่ายเลยมันอากาศร้อนแล้วเขาก็เริ่มลงมาน้ำลงมาแคมห้วย ลงมาหาปูหาปลาเนี่ยมันก็ พอดีเย็นเนาะท่านผู้ชม ทางเทิงร้อนทางลุ่มลงมาอาบน้ำมันก็เย็น เด็กน้อยก็เมื่อเตะกระต๊อแล้วเขาก็ลงมาอาบน้ำ ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาสิเข้า 3 ปีแล้วท่านผู้ชม บ้านนี่นะเป็นบ้านที่สาวยูนะเที่ยวมาอยากมาตลอด เพราะว่ามันมีน้ำ มันมีความเป็นธรรมชาติหลายที่สุด ทั้งที่สาวยูไปหลายๆบ้านมา เพราะบ้านอื่นมันบ่มีแหล่งน้ำสายน้ำแบบนี้เนาะ บ้านนี่ปัดสายน้ำอ้อมเลยอ้อมบ้าน ภูผาก็อ้อมบ้าน มันงาม ถ้าสาวยูฮู้ว่าตั้งแต่เริ่มเฮ็ด YouTube ว่ามีบ้านนี่มันมีเป็นแบบนี้ โอ้ย สาวยูมาเฮ็ดคอนเทนต์แต่โดนท่านผู้ชม อันนี้เราบ่ฮู้เนาะ หาก็เริ่มเห็นนี่ เริ่มมานี่ ตอนนั้นเตรียมเบิ่งเลย สาวยูจะตามติดชีวิต ตามติดสถานการณ์บ้านเขาช่วงฤดูฝนเนาะ สาวยูยังบ่เคยมาฤดูฝน มีแต่มาฤดูแล้ง สิเข้ามาเบิ่งว่าฤดูฝนทางบ้านเขาเจ้านี่น้ำมันจะเป็นจั่งใด ถ้าสาวยูยังทำ YouTube อยู่ก็อย่าลืมเข้ามาติดตามนำสาวยูเด้อท่านผู้ชมเด้อ สาวยูจะถ่ายเบิ่งแต่ละระยะวิถีชีวิตชาวบ้านเขาเจ้าในบ้านนี่เนาะ เขาเฮ็ดจั่งใดอยู่จั่งใด ไผติดตามช่องสาวยูนี่จะเห็นแล้วเนาะ วิถีชีวิตสาวยูถ่ายบ้านเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดหยังแหน่ช่วงฤดูแล้งนะ บ้านเขาเจ้า ก็พากันเฮ็ดดอกผึ้งส่งขายให้เวียดให้จีนเนาะท่านผู้ชม ยามแล้งแล้วก็หาปูหาปลากินประจำวันนั้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้ดอกผึ้งชาวบ้านเขาเจ้าก็เริ่มหมดแล้ว เพราะว่าเขาสิเข้าเก็บเกี่ยวฤดูเก็บเกี่ยวมันต้นเขาเนาะท่านผู้ชม เขาก็เลยเอามันมาก่อน ส่วนดอกผึ้งน่ะก็ปะไว้ก่อน ถ้านั้นพุ่นละเขาจะมาเก็บใหม่ บางทีเขาจะเป็นฤดูปีหน้าเนาะ เพราะว่ามันก็ปีละครั้ง เพราะว่ามันหายากดอกผึ้ง ต้องไปหาอยู่บ้านอื่นผู้มาเฮ็ด เดี๋ยวเขาเจ้าลืมแล้วท่านผู้ชม ตีน้ำ ตีน้ำให้ปลา
โอ้มาบอกคำเลย
เอา
ว่าปลาหมอ
เอา ตีอยู่บ่อนพี่ละวะ
ย่อพูด
ตีอยู่บ่อนวังนี่ ตีอยู่บ่อนอันนี้นี่
วางตัวไหน
นี่นี่ ตีมันออก
บ่อันนี้เฮ็ดบ่ยอกอันนี้
เอ๊ะ ใช่บุดเดียวมันก็บ่ออกละ
บ่ได้ปะ
ไปแล้วบัดนี้
หาบ่ใหม่ก่อน
หาบ่อนใหม่บัดนี้ ทางเทิงผู้ใดไปเฮ็ดบ่ ช่องผู้ เห็นบักหลายๆนึงก็มัน เออ เห็นปลาหลายอีหลีจังนะ เริ่มกู้มองแล้วท่านผู้ชม พากันกู้มองละ ทางลุ่มพูดก็ใช่บ่
ว่านะ
หุ้มผู้เลยเฮ็ดในบ้านนี่เหรอวะ
เออนะหุ่มนี่นะเคยในบ้านนี่
เออ ปลาลายอยู่ตัวนี้มันว่างลึก มันว่างลึกนี่ต้องมีปลาลาย
โอ้ปลาลายเล่นนี่นะ ปลากำลังเลือดปลาแล้วนี่
หรือบาดพาเดียวเอาลายคนคักล่ะ
โอ้โห ว้ายน้ำลึกตรงนี้โอ้ย
เออต้องมันแห้งอีกหน่อยลงไปหน่อยก็เลยจังเอา บ่ได้ถึกจักโตเลยบ่
ว่านะ
ป้าโต ยันมาถึกแน่เสียดอก
นึกรอบนี้ ออมต้อมเข้าจะ ต้อมเข้าจะได้
เออ
อันนี้มันจ้อพดนี่
ปลาเบิ่งปลาสูตรลายขนาดเป็นแผ่นเลย
ประสูตรหลายมันลงมานะ
เนี่ยมันกำลังลอยลงไปทางเจ้าผู้
ให้มันลงก่อน
ป้อลายขนาดมาเบิ่งเนี่ยกว่ามานั่งเบิ่งอยู่เทิงพี่
มอง4 เส้น 5 เส้นบ่อยู่
โตซ้ำฝ่ามือฝ่ามือจะป้อมันออกมานะมันเด้เจ้ากลัวแล้วมันออกมานี่
มันลงไล่นี่จะบางที
คำบ่เอาหม้อใหญ่นะมา
มองนี่แหละมองแล้วก็ยุ่งพด
ป้อเป็นแผ่นอยู่ป้อ หุ้มนี่ลายขนาดป่านี่บ่เขาเอาเตียเบิ่งเด้อ
พอแล้ว
ตั้งแต่ไปเห็นมันป่าหุ้มมาไม่เห็นหุ้มนี่แล้วมีป่าลายนี่
โอ้แพ้จะป่าเนี่ย
เออนะเอามาใช่เบิ่งนู้
หาโมงใหญ่มาใส่เลยได้น่ะ
เป็นแผ่นเลยตัวซ้ำฝ่ามือฝ่ามือนี่เป็นผงออกมานะ
ซึ่งก็อยู่ที่นี่แหละ
ป้อลายอีหลีดอกอันนี้กวนน้ำแล้วมันออกมาเลยกินนี่นะ
มันแง่บอก
โอ้คำเจ้าแย่บาดเดียวโอ้ยอย่าละว่ะ <laughs> โยวันนี้มันออกมาบัดนี้ ป้านางเบิ่งอยู่เทิงนี่จนเด้เด้เด้ป้า ตะ
เข้าอีก
มองใหญ่บ่มีบ่
มีหมองใหญ่
เอามากัดนี่ แล้วก็ตีตีตีลงมานี่ถึก 100% เลยล่ะ
ไล่มันก็ชูดอยู่มัน
มันกำลังออกมานะพอดีเจ้าเช่าก่อน มีมองใหญ่ละสองคนตีออกมาหมดแล้วนี่
สองคน
นี่เดี๋ยวเป็นแผ่นอยู่ นี่แนมเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
เออเธอมันนั่งแถวสูงๆบ่อนค่อยเลยเห็นคัก ป๋อเป็นแผ่นเลยก็ตัวปลาสูตรนั้นแก๊งปลาสูตรน่ะมาอยู่พุ่มตัวนี้
อยู่ในห้องนี่
คำอยู่นี่
โอ้ป่าในห้องนี่หลายป่า
มันเลิกเนาะ
เลิก
วังมันเลิกกว่าหมู่
หลายป่าเลย เอาเลยป่า หักยังมาได้เจ้าของคนเอาอ่ะ
โอ้ เฮ็ดจักคนล่ะ
เดียวนะ
โอ้ยคนเดียวจะเอาบ่รอดดอกระดับ5-6คนมันจังเป็นตาเอา น้ำมันว่างใหญ่
ป่าเอาเลยป่า
มันบ่แม่นแต่ปลาสูตรนั้น บูดแต่ปลา ความอยู่นี่มันเลิกมันมาอึมหึมอยู่ในนี่ โตะสะอ่อนปลามันวือมันออกมามันกินนี่นะคักแท้ๆ มันมีอันลืบหินมีหยังเนี่ยมันมีเหรอปลาใหญ่นี่ ปลากดปลาคอนี่น่าจะมีปลากังนี่ เมื่อวานเขาเอาหุ้มไหมล่ะวะ
พุ่งไปได้
นี่นะ
ไม่นะเอาลูก เอาไปนะ
เอาหุ้มนั้นต้องเอาหลายคนแล้วก็เอาดนอีก มันจังได้
คนมีม่วนแล้วมีเมียนเนี่ยยังจะคักแล้ว
อย่างชาติเอาพ่อกินตอนเที่ยงละบ่ทันได้ซ้ำปลานะปลาบ่ทันได้ออกซ้ำ
โอ้ผมคือช่วงหันวะเขามีหุ้มลาย
เดี๋ยวนี้มันเขาย่าแล้ว
มียาแล้ว แถวนี้นะนี่แถวนี้คือ จำไม่ได้ก็เอา
ข้าวดอกพอได้กิน
โอ้มันบ่ได้กินมองนี่สิ
เออ
มาบ่ได้กิน หกมห้ามหก
ต้องเอาหม้อใหญ่ๆมาโลด ไปแล้วท่านผู้ชมเราย้ายบ่อนแล้วได้ท่านผู้ชมเว้ย มันกัดบ่ได้บ่อนนี้เราไปหาบ่อนใหม่ นี่แหละวิถีชีวิตชาวบ้านเขาเจ้าเนาะผู้ชายก็หาปูหาปลา แม่หญิงก็เฮ็ดน้ำดอกผึ้งช่วงที่บ่ทันได้พากันเข้าสวนมัน พอได้ให้ลูกให้ครอบครัวพากันกิน มันเป็นการใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมอะนะท่านผู้ชมเขาเจ้า บ่ได้พัฒนาอิหยังเนาะ กินไปหาอยู่หากินไปวันค่ำแล้วย่า แจ้งแล้วไปหาแบบนั้นหั้นนะวิถีชีวิตเขาเจ้า ท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เนาะ สาวยู้ก็พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง คิดว่าเขาเจ้าจะได้ปลา เพราะว่าเห็นลาวกัดมองใส่มองอ้อมแล้วเนาะ แล้วลาวมาตีเบิ่งผัดมันบ่ได้ ปลามันบ่ออก บัดเรากู้มองแล้วผัดปลาออกเนาะท่านผู้ชม สาวยู้ก็เอาภาพบรรยากาศธรรมชาติ ความสวยสดงดงาม อากาศบริสุทธิ์ ให้ท่านผู้ชม FC ได้เบิ่งนำกันเนาะ เก็บภาพมาให้เบิ่งนำกันละเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้สาวยู้ได้มีแฮงเฮ็ดคลิป และเดินทางไปเรื่อยๆ เนาะ ก็เบิ่งสภาพการไปการมา สาวยู้ก็อยากไปหลายๆ บ่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เอา ขอมกขอบใจหลายๆ โชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านเด้อ ขอบใจ ขอบใจ